ในโลกยุคปัจจุบันการเก็บข้อมูลจากอวกาศไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของประเทศมหาอำนาจอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่หลายประเทศรวมถึงประเทศไทยใช้เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและพัฒนาศักยภาพด้านต่าง ต่อให้เท่าเทียมกับมาตรฐานสากลหนึ่งในโครงการที่สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจและการก้าวไปข้างหน้าของประเทศไทยก็คือ โครงการดาวเทียมสำรวจโลกของกองทัพอากาศไทยที่มีชื่อว่า NAPA หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเต็มว่า Technology Advanced Platform for Aerospace ซึ่งมีภารกิจหลักคือการเฝ้าระวังตรวจสอบและเก็บข้อมูลสำคัญจากอวกาศเพื่อนำมาประยุกต์ใช้กับงานด้านความมั่นคง การบริหารจัดการทรัพยากรและการรับมือกับภัยพิบัติหลังจากที่ดาวเทียมดวงแรกของโครงการ NAPA ลบหนึ่งถูกส่งขึ้นสู่วงโคจรและเริ่มปฏิบัติการในปี สองพันยี่สิบ ประเทศไทยก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีดาวเทียมอย่างเต็มตัว ดาวเทียมดวงแรกนี้เป็นเหมือนบทเรียนเป็นครูและเป็นก้าวสำคัญที่เปิดประตูสู่การพัฒนาโครงการในระดับที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเมื่อโครงการแรกประสบความสำเร็จกองทัพอากาศไทย จึงไม่หยุดอยู่กับที่ แต่ได้เริ่มต้นพัฒนาดาวเทียมรุ่นที่สองที่มีชื่อว่า NAPA ลบสอง New NAPA ลบสองไม่ใช่เพียงการต่อยอดจาก NAPA ลบหนึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นการยกระดับทั้งด้านเทคโนโลยีและสมรรถนะ เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการที่มากขึ้น และซับซ้อนขึ้นในโลกที่ข้อมูลและภาพถ่ายจากอวกาศมีความสำคัญมากขึ้นทุกวัน ดาวเทียมนี้มีขนาดเล็กในเชิงกายภาพ แต่ใหญ่ในด้านความสามารถเป็นดาวเทียมแบบ CubeSat ขนาด หก ยู ความยาวโดยประมาณ ยี่สิบคูณสิบคูณสามสิบ เซนติเมตร น้ำหนักเพียงไม่กี่กิโลกรัม แต่ภายในบรรจุเทคโนโลยีที่ทันสมัย และซับซ้อนสูงหนึ่งในหัวใจสำคัญของ NAPA ลบสองคือกล้องถ่ายภาพความละเอียดสูงรุ่น Semi-Sense Multiscape หนึ่งร้อยสิบ กล้องชนิดนี้สามารถถ่ายภาพได้ทั้งในช่วงแสงที่ตามนุษย์มองเห็นและในช่วงอินฟราเรดใกล้วงเล็บเปิด Binary Server in the Infrared วงเล็บปิด ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด แถบคลื่นภาพทำให้การวิเคราะห์พื้นที่จากอวกาศมีความละเอียดและมีมิติข้อมูลมากขึ้น ความละเอียดของภาพที่ได้อยู่ในระดับ ห้า เมตรต่อพิกเซล ซึ่งเพียงพอสำหรับการจำแนกการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ป่า การตรวจสอบสภาพน้ำหรือแม้แต่การประเมินผลกระทบจากภัยธรรมชาติอย่างรวดเร็ว ดาวเทียมนี้ได้รับการพัฒนาโดยความร่วมมือกับบริษัท h e s u p s จากประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านการออกแบบและผลิตดาวเทียมขนาดเล็ก ภายใน NAPA ลบสองมีระบบควบคุมทิศทางและวงโคจรแบบ Artificial Control System ที่มีความแม่นยำสูงระบบนี้ไม่เพียงควบคุมให้ดาวเทียมหมุนหรือหันไปในทิศทางที่ต้องการเท่านั้น แต่ยังสามารถรักษาเสถียรภาพและแก้ไขทิศทางได้อย่างละเอียด เพื่อให้กล้องสามารถเล็งไปยังพื้นที่เป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงสุด และยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Forward Movement Compensation ซึ่งเป็นการชดเชยความเคลื่อนไหวของดาวเทียมขณะถ่ายภาพ เพราะเมื่อดาวเทียมโคจรรอบโลกด้วยความเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง หากไม่มีระบบนี้ภาพที่ได้อาจเบลอหรือไม่คมชัดเท่าที่ควรการมีระบบชดเชยการเคลื่อนไหวนี้ทำให้ภาพที่ได้มีความคมชัดสูงและสามารถนำไปใช้วิเคราะห์ได้อย่างมีประสิทธิภาพการเดินทางของ NAPA ลบสองสู่ท้องฟ้าเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สอง พันยี่สิบเอ็ด โดยใช้จรวดแฟลคอนเก้าของบริษัท SpaceX ในภารกิจเทิร์นสพาวทาลบสองจากฐานปล่อยเคปคูแนวรัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกาการปล่อยครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีระดับโลก และใช้มันเพื่อเสริมศักยภาพของประเทศในด้านที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงและการพัฒนาเมื่อ NAPA สองเข้าสู่วงโคจร และเริ่มปฏิบัติการขีดความสามารถที่แท้จริงของมัน ก็ได้เผยออกมาดาวเทียมดวงนี้สามารถทำภารกิจได้หลายรูปแบบทั้งการถ่ายภาพเพื่อตรวจสอบความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ป่า การติดตามการเปลี่ยนแปลงของแหล่งน้ำและคุณภาพอากาศ การตรวจสอบและประเมินความเสียหายจากภัยพิบัติเช่นน้ำท่วมใหญ่ไฟป่าที่ลุกลามอย่างรวดเร็ว หรือดินถล่มในพื้นที่เสี่ยงสูง ข้อมูลจาก NAPA สองยังถูกนำไปใช้ในงานด้านความมั่นคง เพื่อเฝ้าระวังและติดตามพื้นที่สำคัญทั้งในและนอกประเทศด้วยระบบสื่อสารที่ออกแบบมาเฉพาะ NAPA สองสามารถส่งข้อมูลที่เก็บได้กลับมาสู่สถานีภาคพื้นดินในประเทศไทยอย่างรวดเร็วความถี่ที่ใช้สื่อสารอยู่ในช่วง สี่ร้อยเอ็ด สิบสองถึงสี่ร้อยเอ็ดจุดหนึ่งห้า เมกะเฮิรตซ์โดยใช้เทคนิคการเข้ารหัสแบบแบสความเร็ว หนึ่งพันสองร้อย บิตต่อวินาทีซึ่งแม้จะฟังดูไม่สูงเทียบกับมาตรฐานการสื่อสารทั่วไป แต่เพียงพอสำหรับการส่งข้อมูลภาพและข้อมูลวิทยาศาสตร์จากดาวเทียมขนาดเล็กในวงโคจรต่ำ NAPA สองโคจรอยู่ในวงโคจรต่ำแบบเซิร์ฟซิงครเลยซึ่งหมายความว่ามันจะผ่านพื้นที่เดิมๆในเวลาที่ใกล้เคียงกันทุกวันทำให้การเก็บข้อมูลสามารถเปรียบเทียบในเชิงเวลาได้อย่างแม่นยำวงโคจรนี้มีความสูงเฉลี่ยประมาณ สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร และใช้เวลาราว เก้าสิบสาม นาทีต่อรอบโลกนั่นหมายความว่าในหนึ่งวัน NAPA สองสามารถผ่านประเทศไทยได้หลายครั้งเพิ่มโอกาสในการเก็บข้อมูลภาพได้อย่างต่อเนื่องแม้ว่าดาวเทียมนี้จะมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับดาวเทียมขนาดใหญ่ของประเทศมหาอำนาจแต่บทบาทของมันในบริบทของประเทศไทยนั้นยิ่งใหญ่และมีความหมายข้อมูลที่ได้จาก NAPA สองไม่เพียงช่วยให้การวิเคราะห์สถานการณ์ต่างต่อทำได้แม่นยำขึ้นแต่ยังช่วยให้ผู้มีอำนาจตัดสินใจสามารถวางแผนได้อย่างมีข้อมูลรองรับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมพร้อมรับมือภัยพิบัติการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหรือแม้แต่การป้องกันเหตุการณ์ที่อาจส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ NAPA สองจึงเป็นมากกว่าดาวเทียมเล็กๆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้ามันเป็นเครื่องมือที่เปิดโลกข้อมูลใหม่ให้กับประเทศไทยเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยสามารถใช้และพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อดูแลประชาชนและรักษาผลประโยชน์ของชาติได้อย่างแท้จริงและในอนาคตเมื่อโครงการดาวเทียมเหล่านี้ขยายตัวประเทศไทยก็จะมีความพร้อมพร้อมมากขึ้นในเวทีโลกทั้งในด้านความมั่นคงความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์และการปกป้องสิ่งแวดล้อมที่เราทุกคนพึ่งพา